ไผกำลังเซ้อหาร้านที่สามารถนั่งชิลได้ตั้งแต่เจ๊าจดค่ำพร้อมกินน้ำเก๊กฮวยมีฟองมาตังนี้เลย วันนี้กินดีอยู่เหนือจะปาไปร้านเปิดใหม่ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ที่กู้คนต้องมา ที่นี่ก็คือร้าน Famust ร้านตั้งอยู่ในโครงการ Prime Square ตรงข้ามเมญ่าใจกลางเมืองเจียงใหม่ เดินทางง่าย mood บรรยากาศคือน่าไปขนาดแล้วฮู้ก่อตั้งแต่ตอนเจ๊าเวลา แปด โมงถึง ห้า โมงแลงสายคาเฟ่ต้องฮักที่นี่ขนาด เพราะว่าที่นี่เปิ้นเสิร์ฟกาแฟหอมๆจากเมล็ดคุณภาพ กับข้าวลำๆแบบจัดเต็มในบรรยากาศสบายๆ แล้วตอนแลงตั้งแต่เวลา หกโมงแลงเป็นต้นไปจนถึงเที่ยงคืน สายชิลสาย hang out สายปาร์ตี้ต้องมารวมตัวกันที่นี่เลย เพราะว่าที่นี่เปิ้นคือจุดรวมตัวของความสนุกกับอาหารรสลำๆและก็เครื่องดื่มน้ำเก๊กฮวยมีฟอง กับไฮไลท์อย่างดนตรีสดกับดีเจกู้วันไผมามาพลาดขนาดเลย แล้วเมนูที่นี่ก็น่ากินขนาดแถมบะปอลำด้วยนะ พออย่างอันนี้ข้าวหน้าเนื้อ เนื้อที่นุ่มละลายในปากฟินจะต้องสั่งเพิ่มเลยข้าวมันกุ้งกุ้งตัวใหญ่ ๆ เนื้อเด้งๆ กับข้าวมันหอมๆ บอกเลยล้ำขนาด เฟรนช์ฟรายที่กรอบนอกนุ่มใน บอกเลยว่าล้ำขนาดหยุดกินบ่ได้เลย ต่อไปมาม่าต้มยำกุ้งซุปรสเด็ดจัดจ้านถึงใจ เสิร์ฟพร้อมกุ้งตัวใหญ่ๆ กับเครื่องแบบจัดเต็มเส้นเหนียวนุ่ม ยำจงดัง ยำเครื่องแน่นแซ่บนัวถึงใจ เมนูดินสู่ดาว หมูนุ่มชุ่มฉ่ำที่ผ่านการยำมาแล้วไผลองกินบอกเลยติดใจแน่นอน บอกว่าจะมานั่งทำงานตอนเช้า นั่งป้าเปื้อนตอนบ่าย หรือจะชิลยาวถึงค่ำกับเปื้อน พร้อมจิบน้ำเก๊กฮวยมีฟอง ฟังดนตรีสดๆแบบฟินๆ กินข้าวลำๆตวยกันที่นี่คือคำตอบ บอกเลยว่าที่นี่พร้อมมอบความสุขให้กู้คนตั้งแต่เจ๊ายันดึก มาเติมเต็มทุกโมเมนต์ความสุขของกู้คนได้ที่ Famust เนอร์แล้วปากันวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้เนอร์จะได้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกินดีอยู่เหนือเตอนะเจ้า ขอบคุณเจ้า